โอเคค่ะฮันนี่สวัสดีค่ะ ฮันนี่ฮันนี่ขอดูหน้าฮันนี่หน่อยสิ <laughs> ได้ไหมลูก โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ ฮันนี่เดี๋ยวครูอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวหนูนิดหนึ่งประมาณสี่ห้าคำถามนะคะ นี่ฮันนี่แนะนำตัวหน่อยสิคะหนูอยู่ป .ห้า โรงเรียนอะไรคะลูก
อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ถนนสีลมค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เวลาเออเวลาสอบหนูจะรู้สึกไงบ้างคะเวลาสอบหรืออะไรเงี้ยค่ะเวลาใกล้สอบเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ เครียดเครียดค่ะ
<laughs> โอ้ส่วนใหญ่เด็กอาจจะติดปัญหานี้ หนูอืมวิชาไหนกังวลเยอะสุดคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
เลขเหรอคะอืม แต่อ๋อเราต้องเรียนหนูชอบวิชาอะไรเยอะสุดอะคะลูก
ภาษาไทยค่ะ
สำคัญต้องคณิตวิทย์อังกฤษใช่ไหมอ่า <laughs> เดี๋ยวหนูต้องเรียนเอ่อแบบเอาไอ้สามวิชานี้ด่วนๆอะ หนูติดปัญหาอะไรมากที่สุดคะหนูอ๋ออันเนี้ยเราเรียนวิทย์กันใช่ไหมหนูวิทย์หนูว่าหนูติดปัญหาอะไรเยอะที่สุดคะลูก หนูว่ามีเนื้อหาไหนที่หนูไม่เข้าใจ
ก็ต้องลองเรียนไปก่อนนะคะเพราะว่าหนูเพิ่งเริ่มเรียนเทอมสองมาค่ะ
โอเคค่ะ ที่อ๋อเดี๋ยวหนูส่งมาบอกครูแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างเวลาเรียนออนไลน์ชอบอะไรมากที่สุดคะลูก มันดีมะเรียนออนไลน์
หนูอยากเรียนที่โรงเรียนมากกว่าค่ะ
เพราะว่าอ๋อมันให้เจอครูใช่ไหมคะลูกประมาณนั้น
เจอครูก็ส่วนหนึ่งค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียนออนไลน์มัน มีเสียงสะท้อนบ้าง ไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดบ้างค่ะ
โอเคเดี๋ยวแต่ว่าครูใช้ไม่นะ <laughs> ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ยินอะไรหนูบอกได้นะแต่เออหรือว่าบางทีครูอาจจะขอ add ไลน์หนูไว้ ด้วยละกันนะคะลูกเพราะว่าบางทีถ้ามีอะไรจะได้ส่งไปให้เลยหรือว่าหนูสะดวกไหมคะแต่ถ้าไม่สะดวกบอกได้ค่ะ
สะดวกค่ะได้ค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวครู add ก็ได้นะจากเบอร์หรือไลน์ ไอ ดี อะค่ะลูก เบอร์
อ่าหนูมีเบอร์ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูบอกก็ได้นะคะ เดี๋ยวครู add เข้าไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ เอ่อเบอร์หนูเป็น ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ศูนย์แปดสี่ค่ะลูก
ค่ะสามสองเก้าค่ะ
สามสองเก้าค่ะ
สามเก้าเจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสาม ศูนย์แปดสี่สามสองเก้าสามเก้าเจ็ดสามเอ๊ะ หรือว่ามัน อ๋อ หนูไม่ได้ add จาก ไลน์ ไอ ดี มั้งศูนย์แปดสี่สามสองเก้าสามเก้าเจ็ดสามใช่ไหมคะอือฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นถ้าครูขอ ไลน์ ไอ ดี ล่ะ หนูจำได้ไหมคะลูกค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ลอง add จากเบอร์แต่มันไม่ไม่ติดอะค่ะลูก สงสัยตอน add หนูอาจจะ
หนู
add จาก ไลน์ ไอ ดี แน่เลย หรือว่า
หนูหนูไม่มีไลน์ไอดีค่ะ
อ๋อ งั้นหนู add เบอร์ครูก็ได้ค่ะลูก ศูนย์หกสี่
ได้ค่ะ
ค่ะลูกได้ ถ้าหนูพร้อมบอกนะคะ มีอะไรถามได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ได้ผล <laughs> เยอะ
ค่ะ ศูนย์หกสี่ค่ะ
ๆหนึ่งสี่เก้าค่ะ
อ่ะอะไรนะคะ
หนึ่งสี่เก้าค่ะ
ค่ะ
ห้าเก้าแปดสองค่ะ
ห้าเก้าแปดสองนะคะ
ค่ะ
อ่าเจอแล้วค่ะ
งั้นครูต้องเข้าไปรับหนูใช่ไหม เออ
เดี๋ยวหนูทักไปได้ค่ะ
โอเคค่ะ ได้ เดี๋ยวครู
ทักไปแล้วค่ะ
เพื่อนคุณครูเยอะมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะมันต้องอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว โอเค มีอะไรจะได้ว่องไว โอเคค่ะ อือฮึเรามาเริ่มที่หนูอ๋อหนูเพิ่งเริ่มเรียนอ่ะครูแชร์หน้าจอให้หนูรอแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อยังมีคำถามอีกสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้ครู เทน หนูคิดอ๋อตอนนี้ที่หนูบอกว่าเอ๊ะทำสำหรับวิชาอื่นล่ะคะถ้าสมมติเลขอ่ะหนูคิดว่าเลขหนูต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นตรงไหนบ้างอะคะลูกในความรู้สึกหนูถ้าเป็นเด็กๆใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าโจทย์ปัญหาไม่ได้นะนู่นนี่นั่นของฮันนี่มีอะไรบ้างคะลูกถ้าเป็นเลข
วิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ
โอเคครูพอเข้าใจ
เพราะว่าหนู หนูจะตีโจทย์ไม่แตกค่ะ
งั้นครูพอรู้จักหนูเพิ่มขึ้นแล้วโอเค